Warm up.
สวัสดีสวีดัสทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง การ์ตูนกาโตเกมเมอร์นะทุกคน เฮ้ยกา เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคน ก็คือเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเป็นคนใครคำ เอฟ เอ็ม นะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราวันนี้นะทุกคนเราก็จะมาสอนหาเป็นโทเค็นสีฟ้าๆเลยนะทุกคนก็จะเป็นโทเค็นตัวนี้เลยนะทุกคน ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแบบ คุกคักคุกคักแล้วก็ได้ยินเสียงแบบเสียงกลืนน้ำลายนิดหน่อยนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ใช้หูฟังอัดนะทุกคน มันเลยได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกักเนาะ แต่ทุกคนก็ต้องรอของก่อนนะทุกคนอันนี้ก็ต้องใช้หูฟังแบบธรรมดาไปก่อน เดี๋ยวลองหูฟังมาซาลองหูฟังมาส่ง ถ้าหูฟังมาส่งปุ๊บนะอยากจะเริ่มแบบว่าอัดคลิปเล่นเล่น Free Fire แล้วนะทุกคน ทุกคนก็ต้องรอก่อนนะ แล้วถ้าถึงตอนนั้นแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะเป็นไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวจะพัฒนาคลิปกลายเป็นว่าอาจคลิปแบบว่าเปิดหน้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ลงคลิปเลยนะทุกคนก็คือเรียนเสร็จก็แบบรีบมาอัดเลย ทำไมห้องหานานจัง อันนี้คือใครอยากเห็นปุ่มว่าเราปรับมือก็ปรับอย่างนี้นะ นานๆทีคือแบบว่าจะแบบมาเล่นนะแล้วแบบมันก็หาห้องนานอะ อ๋อแล้วก็ อ่ะเกมเริ่มเลย โอเค ตอนนี้เวลาอัดก็เป็นเวลาสามโมงสิบนาทีนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะดูว่าลงกี่โมงทุกคนก็ไปรอดูแล้วกัน ตอนนี้เราจะเล่นแบบปราณีตนะทุกคนเราเห็นคนเราจะพยายามไม่ฆ่าเขาแต่ถ้าเขามายิงเราก่อนเราจะฆ่าเขานะทุกคน วันนี้ก็ภารกิจก็คือจะมาตามล่าหาโทเค็นสีฟ้าๆเลยนะทุกคน
บอทหรือคนเหรอ
คนครับ มันใช่ไปนั่งดีๆ ไปครับ ไป ตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แผนที่ตาตัว เราจะไปลงโพตาตัวกันนะทุกคน ตอนนี้เขาไปลงนี่กัน เขาเรียกว่าอะไร เกาะแก้วนะ ลงโพตากันค่ะ คนก็เยอะนี่ ทำไงดี เดี๋ยวเคลื่อนตัวมาพีคแล้วกันนะทุกคน อืม ไม่ได้เอามาทุกคนลงช้ามาก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆวิ่งขึ้นไปเนาะ เราต้องรีบกด skill เอาล็อกแล้วไปแล้ว งั้นเราจะโดนยิงหลังแน่ๆนะทุกคน ตอนนี้เจอปืนอะไรก็เก็บเก็บไปก่อนนะ เฮ้ย เจอกระเป๋าสาม ดวงดีเกิน แต่ถ้าเจอคนเยอะก็ดวงไม่ดีนะ เฮ้ย เจอซองยาว ตัวยิงกันอยู่ข้างหน้า มีตัวยิงกันอยู่ข้างหน้าด้วย ทุกคนได้ยินเสียงไหม ต้องค่อยๆย่องแล้วล่ะ มันยิงกันอยู่ข้างหน้าเลยทุกคน ไม่กล้าวิ่งออกเลย แล้วภารกิจเราวันนี้จะสำเร็จไหม งั้นตอนนี้เล่นเป็นอันนี้แล้วกัน เห็นไหมเห็นไหมนะ มันยิงกันอยู่ เราจะเริ่ม เริ่มหาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวฟาร์มของสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยว จะเริ่มลงไปข้างล่างแล้ว ไม่ใช่ลงไปข้างล่างอย่างนั้นนะทุกคน หมายถึงว่าเริ่มทำภารกิจหาของเลยนะ เราจะโหนไปฝั่งโน้นกัน ถ้าเสียงกุกกักกุกกักยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะนี้มันเป็นไมค์ที่ผมติดเฮ้ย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 สุดหูสุดตาแล้วสิสุดหูสุดตาดี สุดหูลูกตา สุดหูสุดตาน้อง สุดหูสุดตาเขาแล้วไง เขายิงเราไม่ได้แล้วไง ไป เมื่อกี้ตอนโหนมามีตัวเห็นด้วย ต้องระวังขึ้นสองเท่าเลย มันอาจจะตามเรามาก็ได้ ใครจะไปรู้นะทุกคนเนาะ ใช่ ใช่ skin นี้ไม่ได้ถาวร ได้มาจากร้านค้าแห่งความมืดตอนนั้นนะทุกคน ส่วนใหญ่ถ้าซื้อของก็จะพยายามซื้อจากร้านค้าแห่งความมืดนั่นแหละทุกคนมันถูกดี แต่ตัวละครนี่ไม่ได้ซื้อจากร้านค้าแห่งความมืดนะ โอเคเลือดเล็กก็พุบรัวๆตอนนี้เลือดเต็มแล้วนะ อยากให้เราคุยตายเร็วๆ แล้วเมื่อไหร่จะได้เนี่ย นั่นไงนั่นไงทุกคนข้างบน เจอแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าหนึ่งอันหรือสองอันนะ ใช่แล้วนี่ไง ใช่แล้วใช่แล้ว เอ้าข้างล่างก็มี เฮ้ยได้แล้วสี่อันทุกคน ถือว่าครั้งนี้ mission complete แล้วนะทุกคน ก็แบบค่อยคนหาเก่งๆ ก็คือแบบ หาเจอแบบตาหนึ่งอะเป็นสิบยี่สิบอันได้เลยนะทุกคนหาเก่งๆอะ อืม ดูฝั่งนี้ซิว่ามีไหม ไม่มีนะทุกคน เนี่ยแหละ ให้ทุกคนหาตามบงตามบ้านเนี่ยแหละมันต้องมีอะทุกคน เนี่ย ได้มาสี่อันแล้วทุกคนเริ่มเกมมาได้แป๊บหนึ่งนะ เริ่มเกมมาได้แป๊บหนึ่งเราก็เจอแล้วทุกคน ได้ไอซัวด้วย โอเค ตอนนี้วงแรกก็กำลังจะบีบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราลงไปหาที่อันนี้ดีกว่าที่อะไรนะ เคปทาวน์ทุกคน เดี๋ยวเราลงมาเคปทาวน์กัน โอเค เราก็จะเริ่มหาไปทีละบ้านทีละบ้านเลยนะคะ ถ้าเจอศัตรูก็อย่าเพิ่งไปยิงนะ เดี๋ยวมันจะหันมายิงเรา มันจะร่นเวลาการหาของของเราไปนะทุกคน ให้ทุกคนค่อยๆหานะ ไม่ต้องรีบเล่นหรอก ถ้าทุกคนมีพวกเคอาร็อกอะไรแบบนี้ทุกคนไม่ต้องรีบเข้าวงหรอก หาข้างนอกไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยเข้า ตอนนี้วงเริ่มบีบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราว่าบนบ้านใหญ่นี้มันต้องมีนะ ถ้าไม่มีแสดงว่าเคยมีคนมาฟาร์มก่อนเราไปแล้วนะ มันต้องมีสิ กลัวเผลอกดฟันมากเลย มันจะมีไหมเนี่ย ไม่มีนะทุกคน ก็คือสรุปนะทุกคนมันไม่มีนะทุกคน เนี่ย ฟาร์มตรงนี้ก่อนแป๊บนึงแล้วกันเผื่อจะเจอ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเข้าวงกันเถอะทุกคน อืม เกมนี้ได้สี่อันก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เก็บเหรียญไว้เยอะๆที่นี่เหรียญเยอะมากเลย ตอนแรกมีศูนย์เหรียญ เฮ้ย แผนที่เสบียง ไม่รู้เหมือนกันว่าผลเสบียงนี่แผนที่เสบียงนี่จะพาเราไปลงตรงไหนหรือว่าจะพาเราไปตรงไหนนะ ถ้าได้ยินเสียงเกินน้ำลายก็ต้องกราบขออภัยด้วย ทักษะที่เราเอามาทั้งหมดนะทุกคนเป็นทักษะสายบวกของเรานะทุกคน ทุกคนอาจจะมองว่ามันไม่ใช่ทักษะของสายบวก แต่ว่ามันเป็นทักษะสายบวกของเราก็จะมีแคลรี่วิ่งเข้าชาร์จแล้วก็ไฮยาโตะแล้วก็แมกกาซีมแล้วก็อาร็อกค่ะ มันเป็นทักษะที่ไม่รู้ว่าจะมีใครมองว่ามันเป็นสายบวกหรือเปล่า แต่สำหรับเราคือมันเป็นสายบวกได้นิดหน่อยๆนะ ไม่ได้เป็นแบบบวกเยอะมากมายนะ เราก็แบบลองหาตามนี้ไปก่อนแล้วกัน แต่เท่าที่จำได้โพชตรงเนี้ยโควตาตัวเนี่ยคนมาลงเยอะมาก อาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยโอ้ตายเลย มันกี่ตัวเนี่ย โหเลือดมันลดนิดเดียวไม่เป็นไรทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่า mission complete แล้วนะทุกคนที่เจอนะทุกคน นี่เป็นไงได้มาตั้งสี่อันนะทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มไปผลิตโรงงานกันเลยดีกว่านะทุกคน อาจจะมีเสียงกุกกักกุกกักกุกกักระหว่างคลิปนะทุกคน ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะทุกคน นี่เลยได้ทองด้วยนี่แล้วก็ได้นี้ด้วย โอ้ยอาจจะสั่งของไม่อยากมี สั่งของไม่ได้ทุกคน อยากขายอันนั้น ไม่อู้งานอีกแล้วอ่ะทุกคน ขอไปแล้วกันช่วงงานสโรงงานสร้างพล็อตอยู่ไหน โรงงานสร้างพล็อตอยู่ไหนนี่ไง ไปเลยเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราไปตรงนี้ก่อน เริ่มเลย คนเริ่มเลย ขึ้นไป นี่ โอเค แล้วบางคนนะจะถามแบบว่าอันนี้หาหาได้จากตรงไหนใช่ไหม ก็คือ มันหาได้จาก ตรงนี้เลยนะคะ เราต้องมาเก็บจาก โรงงานไฟฟ้านะคะ อ่ะ ไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคน คลิปนี้ก็แบบว่ามาบอกเฉยๆว่าตรงนี้มันทำยังไง ตรงนี้มันทำยังไงทุกคน แล้วก็จะรีแรงแล้วก็ขอให้ทุกคน เตรียมตัวดันแรงใหม่นะทุกคน แล้วก็หาที่ให้ครบมือเลยนะทุกคน อืมเนาะ แล้วก็เห็นบอกว่า ไอ้นี่ทุกคนตู้โกใกล้จะอัปเดตแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะสักครู่เนาะ ทำไมภาพมันไม่โหลดล่ะ นี่ไง แค่ยี่สิบสามวันเองนะ เก็บบัตรโกเยอะๆนะทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเหรียญ ของเราก็แบบใช้สุรุ่ยสุร่ายนะทุกคนบัตรโก หมดไปทั้งหมดบัตรโกนะ หมดไปทั้งหมดนะ ตู้นี้นะ หมดไปประมาณเขาเรียกว่าเท่าไหร่อะ หลายใบเลยนะทุกคน อันนี้เป็นเลขลัคกี้ที่ยังไม่ตันนะ ยังไม่ตันนะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องคนขายขำ เอฟ เอฟ ด้วยนะคนใครอยากเข้าแคน แซด สามศูนย์ ใครอยาก ใครอยากเข้าแคน แซด สามศูนย์แปดเก้า นะทุกคน คนขายขำ F คนขายขำนี่นะทุกคน เป็นชื่อที่เพื่อนคนนี้ตั้งให้นะ คนนี้ตั้งไว้นะทุกคน แล้ว ก็เลยเอามาตั้งนะทุกคน แต่ชื่อแคนนะทุกคน สำหรับคนไหนที่อยากเข้านะ เดี๋ยวเอิมจะเทสนะ ทุกคนต้องไปรอติดตามดู รอดูในไลฟ์สดบูย่านะ ทุกคนต้องลองไปดูนะทุกคนในไลฟ์สดบูย่านะทุกคน ชื่อก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนนะทุกคน อืม ทุกคนบ๊ายบายนะคะลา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  ชื่อก็เหมือนชื่อช่องเก่าละมั้ง อืม เดวิลไม่จำกัดและไม่จำกัดนะคะ อืม ก็ทุกคนก็ต้องรอดูไปก่อนนะว่า อีกเมื่อไหร่จะเปิดรับคนเข้าแคนทุกคนต้องรอให้ผู้ติดตาม หนึ่งพัน บวกบวกบวกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมี มีแน่นอนทุกคน มีวอลแคนแน่นอนนะ แล้วก็เฮ้ยไม่ใช่มี test clan แน่นอนก็บ๊ายบายนะทุกคน